Just Nene Comeback บน YouTube ละค่ะ หลังจากที่น้องเนเน่นะคะ
ได้ cover เพลง As It Was
ลงในเว่ยป๋อ วันนี้น้องก็ได้เอาเพลงมาลง YouTube แล้วช่องของน้องเองแฟนคลับจากหลากหลายประเทศนะคะ
ค่ะ
ต่างร่วมคอมเมนต์แสดงความดีใจนะคะที่น้อง comeback ในช่อง YouTube แล้ว มีแฟนคลับจากฟิลิปปินส์นะคะ บอกว่ารอเพลงของคุณเป็นที่รู้จักทั่วโลก และเป็นกำลังใจให้คุณนะ Fighting จากแฟนคลับฟิลิปปินส์ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีแฟนคลับจากญี่ปุ่น เกาหลี ลาว แล้วก็อะตอมไทย มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ และชมว่าเสียงน้องเพราะมากค่ะ
และมีความสุขมากที่ได้ฟังเสียงของเนเน่ค่ะ
เอาละค่ะแม่ๆท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของน้อง อย่าลืมไปกดกันนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังเจอน้องเนเน่ในคลิป Vlog ของพี่เย่นะคะ ในงานวันเกิดที่พี่เย่มาลงคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งเนเน่กำลังสอนเต้นพี่เย่กับซีหลินอยู่นั่นเองค่ะ
ถัดมานะคะเราตามมาดูวันสบายๆของน้องเนเน่หลังจากเลิกงานค่ะ ปั่นจักรยานกลับไปหาน้องแมวและน้องหมาที่บ้านค่ะ
下班了，然后就戴一个墨镜，叮叮叮叮，然后呢，稍等，要锁好，不然被人拿走。这是骑车回家，啊，这个就是夏天的衣服，穿短裤，走。见我的狗狗、猫猫，拜拜。
嗯，坐下，坐上我的副驾，你打扮的还是一样，很热辣。
Hello，你好，这是谁呢？
这是谁呢？妮妮，你怎样？舒服吗？妮妮，妮妮，宝宝。哦，给大家看看，นั่ง นั่ง โอ้นั่งเอ๊ะเก่งมากนั่งเอ๊ะเก่งมากเฮ้ย最可爱，嗯，最可爱，โอ้ย好帅的样子，很萌，哦，哦，นอน นอน 真的，哦，又帅又棒又聪明，哎哎，妈妈爱你，妈妈。
และอีกหนึ่งอาชีพของน้องเนเน่นะคะ ตอนนี้รับบทเป็นช่างทำผมให้ซีลินค่ะ
有没有一点？但不是很酷，就是是跟他合适一点。
ซีลินนั่งนิ่งมากแล้วนะคะ เหมือนจะเกรงมาก เนเน่เลยบอกให้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น
等一下。
入夜我们谈恋爱。
โดนอี้ฝานแกล้งแล้วนะคะ
โอ๊ย你们在弄什么？
给他做头发。
ยังไม่เสร็จอี้ฝานก็มาอีกแล้วนะคะ
太生气了。
什么呀？你给他做呀？就是不好看，就是要怪张一凡。
嗯，
嗯。
我想做呢。
โอ้ยน่ารักมาก ตอนกินไอ้เต้าหนุบหนับหนุบหนับเชียว และนี่เป็นทรงผมที่เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ ให้กำลังใจน้องเนเน่ในช่องของน้องเนเน่ด้วยนะคะอ้ออให้กำลังใจน้องแล้วก็ช่วยให้กำลังใจช่องนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ
Nothing to say, and everything.